มีภารกิจว่าก่อนปีใหม่ ผมจะต้องหนาให้ได้นะครับ ก็เลยมาปรึกษา หมอบอยเพื่อนรักนะครับ
ถอดหมวก
<laughs> ทำไมต้องขึ้นเสียง ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นช่วงหมอมาหาหมอนะครับ ปีที่ผ่านมาคือมีปัญหาผมร่วงแล้วก็เริ่มบางมากๆ อันนี้ให้ดูเป็นรูปปีที่แล้วนะครับ 31 ตุลาปี 66 ผมร่วงเยอะจนแบบตรงกลางๆหัวเนี่ยมันเริ่มขาว รักษาด้วยการฉีด PRP จะฉีดได้แค่ครั้งเดียวครับ แล้วก็หายไปเลยไม่ได้ฉีดอีกเลย พอผ่านมา 10 เดือนนี่ คือมันไม่ไหวแล้วอะมันหัวมันขาวแทบจะเป็นแบบ ดูแก่ดูมีอายุเนาะก็แบบบอกหมอบอยอะบอกว่าเออเนี่ยทำไงก็ได้ให้แบบภายใน 4 เดือนก่อนปีใหม่ ผมจะต้องหนา หมอบอยเพื่อนรักก็เลยแนะนำตัวนี้เป็น Growth Factor Concentrate นะครับ
Growth Factor Concentrate เนี่ยครับเป็นหลอดชนิดพิเศษที่แตกต่างจากหลอด PRP ทั่วไปนะครับ ตรงที่มันจะมีเจลหรือเป็น Growth Factor เข้มข้นที่เอาไว้กั้นระหว่างเม็ดเลือดแดงกับช่วงเกล็ดเลือดด้านบนนะครับทำให้ตัวเกล็ดเลือดที่ได้ออกมาเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นกว่าตัวหลอด PRP ปกตินั่นเองนะครับผลลัพธ์มันก็จะได้มากกว่าเดิมนะครับ
อันนี้คือฉีดไป 3 ครั้งเนาะอ่ะให้ดูปกตินี่คือไม่ถอดหมวกให้ใครดูเลยนะ เวลาอยู่ในแบบในคลินิกอ่ะให้ดูอันนี้คือ 3 ครั้งเนาะ ผลลัพธ์คือแบบส่วนตัวนะ รู้สึกว่า happy นะ พึงพอใจคือผมมันก็คือแบบยาวเร็วเส้นใหญ่ แล้วก็ปริมาณที่ร่วงเนี่ยคือน้อยลงอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็คือค่อนข้าง happy กับผลลัพธ์เนาะ
เราก็มุ่งหวังเพื่อให้ผมของเราเนี่ยแข็งแรงต่อเนื่องในระยะยาวใช่ไหมครับ มันก็มี Product ใหม่ตัวหนึ่งที่น่าจะตอบโจทย์ในคนที่ไม่ค่อยมีเวลาไม่อยากมาฉีดบ่อย
เพราะว่าผมผ่าตัดเยอะแล้วก็เนี่ยก็ต้องฉีด PRP ดูแลคนไข้เองคือแบบวันหนึ่งแบบ 30-40 คนเนี่ยคือเวลามันไม่มีก็เลยแบบเออเนี่ยถามหมอบอยหมอบอยก็มีตัวนี้มาแนะนำ
ครับก็อันนี้นะครับจะเป็นหลอดของที่เรียกว่า Platelet Rich Fibrin นะครับหรือว่า PRF นะครับ PRF แตกต่างจาก PRP อย่างไร PRF เนี่ยก็คือใช้เลือดของเราเหมือน PRP แต่แตกต่างกันตรงที่หลอดที่ใช้จะเป็นหลอดที่ไม่มีสารต้านการแข็งตัวของเลือดเหมือน PRP กระบวนการที่ผลิต PRF ก็แตกต่างจาก PRP PRF เนี่ยจะปั่นในความแรงหรือความเร็วเนี่ยที่น้อยกว่า แล้วก็ระยะเวลาที่สั้นกว่า เหตุผลเพื่อให้ระดับ Growth Factor เนี่ยมันลอยอยู่ด้านบนมากกว่าแทนที่จะตกลงไปสู่ระดับชั้นเม็ดเลือดแดงนั่นเองสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะอยู่กับเรากระตุ้นเส้นผมของเราให้หนาแข็งแรงแล้วก็ซ่อมแซมเซลล์ที่มีปัญหาเนี่ยได้นานกว่า สามารถทำได้ทุก 1-2 เดือนได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาฉีดบ่อยเหมือน PRP ที่ต้องทำทุก 2 อาทิตย์นะครับ ดังนั้นในระยะยาวใครที่รู้สึกว่าเราเหมาะกับการฉีดนานๆที ไม่อยากฉีดบ่อยๆ ไม่ค่อยมีเวลา PRF เนี่ย ตอบโจทย์เราแน่นอนนะครับ
มีภารกิจว่าก่อนปีใหม่ ผมจะต้องหนาให้ได้นะครับ ก็เลยมาปรึกษาหมอบอยเพื่อนรักนะครับ
ถอดหมวก
<laughs> ทำไมต้องขึ้นเสียง ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นช่วงหมอมาหาหมอนะครับ ปีที่ผ่านมาคือมีปัญหาผมร่วงแล้วก็เริ่มบางมากๆ อันนี้ให้ดูเป็น